การพัฒนาคุณภาพชีวิตเกิดจากทุกภาคส่วนนะคะ พลังของทุกภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ที่จะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ มีรายได้ที่ดีนะคะ มีความปลอดภัยเข้าถึงบริการ และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเมื่อพัฒนาขึ้นไประดับหนึ่งเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นโอกาส ก็เป็นสิ่งที่พลังชุมชนหรือว่าทุกภาคส่วนของเราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันนะคะ ก็อยากให้มหกรรมที่ประกาศความสำเร็จในวันนี้นะคะ เป็นพลังนะคะ เป็นแรงกระตุ้นนะคะ ที่จะทำให้เกิดพลังกายพลังใจที่พัฒนางานกันต่อไปนะคะ โอกาสนี้นะคะก็ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ขอให้กำลังใจสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ของกาญจนบุรีเนี่ยก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สร้างประโยชน์สร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็จะนำพาจังหวัดกาญจนบุรีไปสู่เมืองแห่งความสุขนะคะ ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้วางแนวทางเอาไว้นะคะ
Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel alone.